ตัวแคมเปญครับสุดพิเศษในเดือนนี้เลยนะครับส่วนลดสูงสุดนะครับ 170,000 บาทนะครับหรือคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0.29% นะครับนานถึง 72 เดือนเลยทีเดียวเลยนะครับพร้อมกับประกันภัยชั้น 1
Throw it all in a cauldron, mix it up real nice.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ A นะครับ มาสด้าอุบล PIJITPHET นะครับแล้วมาอยู่กับตัว CX-8 นะครับ Exclusive นะครับเป็นตัวท็อป 6 ที่นั่ง ราคาจำหน่ายของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับแล้วก็เป็นสีที่ยอดนิยมมากนะครับสีเทา Machine Grey นะครับมีมูลค่าค่าสีอยู่ที่ 15,000 บาท ส่วนตัวแคมเปญครับสุดพิเศษในเดือนนี้เลยนะครับส่วนลดสูงสุดนะครับ 170,000 บาทนะครับหรือคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0.29% นะครับนานถึง 72 เดือนเลยทีเดียวเลยนะครับพร้อมกับประกันภัยชั้น 1ในส่วนของตัวเจ้า CX-8 Exclusive ตัวนี้นะครับตัวพิเศษเลยนะครับก็จะเป็นพวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ครับลำโพง Bose นะครับตัวนี้มาพร้อมกับลำโพง 12 ตำแหน่งด้านในนะครับเข้าไปก็จะเจอกับเบาะกว้างนะครับนั่งแล้วรู้สึกสบายนะครับต้องเจ้าตัว CX-8 Exclusive ตัวนี้เลยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับรอบคัน Active Sense นะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในเลยนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นยังไงครับเข้ามาภายในนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังแล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะเป็นหนังนะครับสีดำนะครับแล้วก็หน้าจอเป็น touch screen แบบสัมผัสได้นะครับ7 นิ้วพร้อมกับช่องแอร์นะครับออกแนวสปอร์ตเรียบหรูนะครับมาที่เบาะครับเบาะก็จะเป็นเบาะ Nappa สีแดง Deep Red พร้อมวัสดุภายในห้องโดยสารเป็น Redwood ภายในนะครับก็จะมีลำโพง Bose สวยหรูเลยนะครับเรามาดูแถวที่ 2 ครับผมแถวที่2นะครับเป็นแบบ captain seat 2ที่นั่งนะครับแยกซ้ายขวาสามารถปรับเอนและเลื่อนหน้าหลังได้นะครับพร้อมคอนโซลกลางนะครับแล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับดูหรูหราสวยงามมากแล้วก็นั่งสบายมากเลยครับ เบาะนั่งแถวที่ 3 แบบ 2 ที่นั่งนะครับปรับพับได้ 50 ต่อ 50 พร้อมกับม่านบังแดดที่ประตูคู่หลัง ทำให้ดูนั่งแบบสบายนะครับหรูหรามีม่านบังแดดด้วยนะครับครับเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว CX-8 นะครับ Exclusive ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับกับส่วนลดแคมเปญนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 170,000 บาท หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0.29% นานถึง 72 เดือนนะครับแล้วก็จะมีประกันภัยชั้น 1 ให้ด้วย ส่วนท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ A นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือจะเข้ามาชมรถที่เพจมาสด้าอุบล PIJITPHET นะครับเลือกมาสด้าเลือก PIJITPHET สวัสดีครับ
Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Filled with emotion, follow the sun.